หุ่นยนต์รบ D-IRON RCV สำหรับกองทัพไทย มีจุดเด่นสำคัญ ทั้งในด้านยุทธวิธีและการป้องกันชีวิตกำลังพล ลดความเสี่ยงต่อชีวิตของทหาร ปฏิบัติการแทนคนในพื้นที่อันตราย สามารถใช้ในการบุกจู่โจมทำลายบังเกอร์หรือลาดตระเวนในพื้นที่เสี่ยงภัยสูงแทนกำลังพล ช่วยลดสถิติการสูญเสียจากการปะทะโดยตรง ระบบควบคุมระยะไกล ผู้บังคับใช้สามารถควบคุมการเคลื่อนที่และระบบอาวุธจากระยะปลอดภัยผ่านหน้าจอและอุปกรณ์ควบคุมที่มีความแม่นยำสูง อำนาจการยิงสูง Heavy Armament ติดตั้งอาวุธหนักระดับปืนใหญ่ เป็น UGV รุ่นแรกในอาเซียนที่ติดตั้งปืนกลอัตโนมัติ ขนาด 30 มิลลิเมตร M230 LF ซึ่งมีอำนาจทำลายล้างสูงกว่าปืนกลทั่วไป สามารถเจาะเกราะหรือทำลายที่กำบังแข็งแรงได้ ความหลากหลายของอาวุธ ป้อมปืนรีโมท RWS รุ่น R400 SMK2 รองรับการติดตั้งอาวุธหลายประเภท เช่นปืนกล 7.62 มิลลิเมตร 12.7 มิลลิเมตร เครื่องยิงลูกระเบิด 40 มิลลิเมตร หรือแม้แต่ขีปนาวุธนำวิถีต่อสู้รถถังแจวลิน ความคล่องตัวสูงและอเนกประสงค์ สมรรถนะในภูมิประเทศ ใช้แพลตฟอร์มสายพานเดิมที่ผ่านการทดสอบว่าสามารถเคลื่อนที่ในภูมิประเทศที่ทุรกันดารไต่ทางลาดชัน ข้ามคูและลุยน้ำลึกได้ดีเยี่ยม โครงสร้างแบบโมดูลาร์นอกจากภารกิจรบยังสามารถปรับเปลี่ยน เพื่อใช้ในการส่งกำลังบำรุงบรรทุกหนักได้ถึง 1,200 กิโลกรัม การตรวจการหรือภารกิจเก็บกู้วัตถุระเบิด EOD D-IRON RCV ถูกส่งลงสนามรบจริง เพื่อพิสูจน์ตัวมันเอง ยกระดับขีดความสามารถทางเทคโนโลยีของกองทัพไทย